ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ครูวานีรัตน์พรศรี ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอีเก้งปทุมแก้ว ปฏิบัติหน้าที่ครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตำแย สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อายุ สี่สิบสาม ปี คุณวุฒิทางการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ หก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรจุดำรงตำแหน่ง ครู คศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอีเก้ง ปทุมแก้ว ปฏิบัติหน้าที่ครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตำแย สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ รวมอายุราชการ แปด ปี สี่ เดือน ปฏิบัติการสอน โดยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย อายุ สองถึงห้า ปี ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น หก กิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระและตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง มาประกอบการเคลื่อนไหว กิจกรรมที่สอง กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นการจัดกิจกรรมที่ช่วยเด็กให้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เช่นการวาดภาพ ระบายสี การปั้นดินน้ำมัน พิมพ์ภาพ ฉีก และติดปะ กิจกรรมที่สาม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กฟัง พูด สังเกต คิด และทดลอง กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เล่นกับสื่อและเครื่องเล่นตามมุมต่างๆ กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาสไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดเอาความสนใจ ความสามารถของเด็กแต่ละคน กิจกรรมที่หก กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมการเล่นที่มีกระบวนการเล่นตามชนิดของเกมต่างๆ ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ การจัดทำโครงการต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งานประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน การปฏิบัติหน้าที่ร่วมกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย การเป็นเลขานุการและคณะกรรมการการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ตระหนักดีถึงการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาทขนบธรรมเนียม ประเพณีแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่เบียดเบียน ปิดบัง หรือสิ่งตอบแทน มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบ ต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นการผลิตสื่อต่างๆ จากวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริการ มีความตั้งใจให้บริการ ด้านความช่วยเหลือกับชุมชน และผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ ได้มีการพัฒนาตนเองโดยการศึกษา ค้นคว้า อบรม สัมมนา เข้าประชุมทางวิชาการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมงาน ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน เสริมแรง ให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน ปรับตัวเข้ากับบุคคลทั่วไป แสดงบทบาทเป็นผู้นำ ผู้ตาม ได้อย่างเหมาะสม มีความรู้ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ และการนำไปใช้ในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาทักษะชีวิตสุขภาพกาย และสุขภาพจิต ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย ความภูมิใจในความเป็นไทย ที่ให้กับผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้จัดบรรยากาศในการเรียนการสอน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านที่สาม ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน จัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม ที่ส่งเสริมสนับสนุน และช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และชี้แนะให้ผู้เรียน ศึกษา แสวงหาความรู้ คิดวิเคราะห์ ปฏิบัติและค้นพบคำตอบด้วยตนเอง ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จัดการเรียนรู้การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง แก้ปัญหา และวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ มีการจัดแบบประเมินผลการเรียนรู้ได้หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ และได้รับความไว้วางใจจากผู้มีส่วนร่วมได้อย่างดียิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ